วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถ Almera นะคะ คันนี้ไม่รีวิวไม่ได้จริงๆค่ะ เป็นชุดแต่งอมอติสนะคะ ชุดแต่งชุด Lumga ค่ะ เป็นชุดใหญ่ของเขาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เจี๊ยบจะพาชมนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าก่อน แล้วก็ต่อด้วยฝากระโปรงนะคะ เราเริ่มต้นที่สเกิร์ตชิ้นหน้าก่อนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะ ตัวสเกิร์ตชิ้นหน้านะคะ สเกิร์ตชิ้นหน้าตัวนี้ ความโดดเด่นของเขาก็คือเห็นไหมคะครอบขึ้นมาไฟตัดหมอกแล้วครอบขึ้นมาเกือบถึงไฟหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตชิ้นหน้าที่ใหญ่มากนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบแนวสเกิร์ตหน้าใหญ่ๆหล่อๆก็ต้องชุดนี้เลยค่ะ ชุด Lumga นะคะคันนี้ลูกค้ามีการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าด้วย เดี๋ยวจะพามาดู คือลูกค้าเนี่ยมีการขอเปลี่ยนฝากระโปรงหน้า wrap ด้วยสีดำนะคะ อันนี้เรามีการรับประกันสีนะคะ หลุดร่อนเรารับประกันให้ใหม่เลยนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะเรามีการนำฝากระโปรงอะค่ะของอที่ติดมากับตัวรถอะคืนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าถ้าเกิดว่ากรณีใช้ไปแบบนี้นานๆแล้วรู้สึกเบื่ออะไรเงี้ยก็สามารถกลับมาใช้ฝากระโปรงหน้าอันเดิมที่มาจากโรงงานได้นะคะได้ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมรถรอบๆคันเลยนะคะเริ่มจากด้านนี้เลยค่ะ ดูสเกิร์ตชิ้นข้างก่อนนะคะ คันนี้เห็นไหมคะสเกิร์ตของชุด Lumga เขาก็จะสวยมากนะคะ ด้านล่างเห็นไหมขอบล่างก็จะเล่นด้วยสีดำนะคะ เพิ่มความหล่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ โอเค เข้ามาโอ้คันนี้บอกเลยค่ะ ลูกค้าเนี่ย request มาเลยแบบว่าคุณเจี๊ยบอยากได้ความนุ่มนวลเหมือนเดิม เจี๊ยบก็เลยแนะนำลูกค้าไปว่า ถ้าเน้นความนุ่มนวลแบบเหมือนเดิม แนะนำให้ใช้ยางเดิมนะคะ แล้วก็แม็กก็เป็นแม็กชุดเดิมจากโรงงาน แต่เราเอาล้อรถอะเอาล้อแม็กอะค่ะ ไปปัดเงาเป็น two-tone นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ หล่อเลยนะคะ ก็คืออันนี้ความนุ่มนวลก็จะอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวจะพามาโดดชมด้านหลัง ด้านหลังของรถคันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงๆนะคะ ด้วยสปอยเลอร์หลังชิ้นใหญ่ของชุด Lumga นะคะ สปอยเลอร์หลังชิ้นนี้นี่ดูเลยค่ะ สวยมากนะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ ก็สามารถบอกเราได้ อยากแต่งแบบสเกิร์ต ชุดนี้สปอยเลอร์แบบนี้เดี๋ยวพาไปดูส เกิร์ตชิ้นล่างค่ะ เห็นไหมคะสเกิร์ตชิ้นล่างของเขาจะมีปลายท่อสามตัวนะคะ ชุด Lumga ชุดนี้ อันนี้ชุดใหญ่เลยนะคะ แต่งที่รถ วี แอล เลยนะคะ รุ่น วี แอล เลย Almera เรานะคะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊พาชมต่อเลยค่ะ คันนี้ลูกค้าแต่งเป็นเบาะแดงสีเบนซ์ค่ะ หล่อจริงๆ เดี๋ยวจะพาชมเลยนะคะ ลองดูภายในกันค่ะ ว่าแผงข้างเห็นไหมคะ แผงข้างคันนี้ก็จะเป็นเบาะ สีแดงเบนซ์นะคะ เดี๋ยวก็ดูข้างในค่ะ พาไปชมข้างในนะคะ โอเคนะคะ อันนี้พยายามจะให้เห็นแสงที่มันเหมือนจริงที่สุดเลยนะคะ โอเค เพราะอันนี้จะไม่ใช่แดงสดค่ะ จะเป็นแดงเบนซ์นะคะ แดงออกแบบส้มๆ เดี๋ยวเจี๊ยบอันนี้โอเค แต่สวยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังค่ะ ลองดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเหมือนกันเลยแผงข้างลูกค้าก็จะใช้แดงเบนซ์เหมือนกันนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะสีแดงเบนซ์ค่ะ ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวจะพาดูชมเบาะแดงนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนะคะ โอเค ลองดูได้ค่ะ สวยจริงค่ะคันนี้ สวยมาก หล่อๆแบบนี้นะคะ พร้อมส่งมอบวันพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจ อยากได้รถ Almera แบบนี้อีก ก็โทรมาสอบถามเราได้นะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
วันนี้เจ๊ก็พามาชมรถ
โอเค
Almera ที่แต่งหล่อๆแบบนี้แล้วนะคะ คงอยากรู้แล้วว่าโปรโมชั่นแบบนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ คันนี้ใช้เงินเพียงเงินดาวน์เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ แล้วถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจสามารถโทรมาสอบถามเราได้เลยค่ะ กับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือ ไลน์ แอดอะค่ะ นิสสัน สองพัน at sign ก่อนนะคะ แล้วก็นิสสัน สองพัน พิมพ์มาง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขาย แล้วก็แอดมินให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ